ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
โอ้ย
เออ ไม่เสียแรงที่ไปตั้งไกล
นี่ ที่ไหน
นะ
ที่ไหน ไปเรียวจัง
นู่นละคลองกัวนู่นแหละ ทุ่งเขานุ้ยทางนู้นเนาะ
ตายไปไปแป๊บเดียวตอนจะได้มินดิ
บิดจะพักเดียว
ไอ้หวานจัง
<laughs> หวานไหมหวานใช่ไหม
เพื่อไม่กินเหรอ
ลดความอ้วนเยอะ <laughs>
หยาดนะ
ของดีเมืองสตูลน้องเดียดลองควักไส้มันขึ้นเลย หมายถึงว่า ยกยวงมานะ
อ๋อโย
ยกถังยวงนะ เพราะไหนๆเราก็ต้องอันนั้นอยู่แล้วไง
ไอ้ยา
อ่ะ
เอาท้าย
อ่ะ มันติดไอ้นั้นหมด
ดู นั่นเลยอย่านั่นเอาพี่เอาท้าย
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรเออเนื้อก็หนาอยู่นะ
นี่ด้วย ติด
มันติดในพลกมันเขาเรียกติดในอะไรวะ
น่ากินมาก ไอ
ในเปลือกมันเหรอ ไม่รู้เขาเรียกอะไรมันเออไม่รู้เขาเรียกอะไรเบอ
ในขนมันนี่ เต็มเลย
ภาษากลาง
ดู
โอเคได้อยู่เนาะ
ไป
เออในราคานี้
น่ากินมาก
ของดีเมืองสตูลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักหาแม่ค้าได้นะคะ รีวิวจากลูกค้าเลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
หวานชื่นใจเม็ดใหญ่
เนื้อหนาไหม
เนื้อหนาด้วย
โอเคเลย
เม็ดเล็กนิดเดียว
ไม่เสียแรงที่แม่ค้าไป50 กิโล
อืม
50 โลติดอยู่นะ
หาย
ไม่แต่เราไปที่นู่นนะมันดีกว่าไงที่สวนนะ
โอ้ย
สนใจ ทักหาแม่ค้าได้นะคะ
ผมมันก็หวาน
หวานเหรอ
คนถ้าคนที่เป็นนะผมกินได้ด้วย
เออพี่ก็กินอยู่
อร่อย หวานมาก
นั่นแหละ
กินได้ทั้งผมทั้งอะไรเลย
คุ้มมาก เม็ดก็กินได้อีกอะต้ม
ใช่
แกงไอ้นั้นแกงไตปลาแล้วเอาเม็ดมันใส่นะ